อย่างลิลลี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอน cast นี่คือเห็นอะไรในตัวเขา
ตอนมา cast น้องก็โม้ไว้เยอะครับ น้องทำได้ทุกอย่างขึ้นสลิงได้น้องไม่กลัวที่แคบเล่นวอลเลย์เป็นตอนเริ่มถ่ายทำจริงคือน้องกลัวที่สูง กลัวที่แคบเล่นวอลเลย์ไม่เป็น คือทุกอย่างเลยครับ แต่โชคดีที่น้องเอ่อพยายามที่แบบ support เอาอาหารการกินมาให้ก็เลยรอดตัวไปครับ
เห็นไหม รู้เลยว่าการทำงานเป็นยังไง เพราะว่าบูลลี่เก่งมาก บูลลี่ฉ่ำนะ
เอ้า
กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
สังคมใกล้ตัวนะคะการบุรี
น้องมาอินไง
น้อง ยู แอล ผมเจอใน ไอ จี ครับ ตอนตอนที่เห็นแล้วคือตอนนั้นนะผมไปกดติดตาม ไอ จี สามเสียน
แล้วอย่างตัวละครของเพิร์ธอะค่ะทำไมถึงมองว่าเป็นน้องเพิร์ธที่ต้องมาเล่นร้องไห้เก่งใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เลยครับ
น้ำตาไหลง่ายมากแหมะแหมะแหมะนี่คือออกมาแล้วนะ
ไม่ไม่เลยครับ เพราะว่าตอนที่ผมลอง search คลิปเขาผมเจอโอ้โหฉากเข้าพระเข้านางแล้วมันตกใจเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอน้องสตาร์ก็เป็นเด็กเส้นเหมือนกันครับเพราะว่า
บูลลี่อีกละ
เพราะว่าผู้ช่วยผู้ช่วยชอบผู้ช่วยชอบ บี เอ็น เค ครับชอบไอดอลฮะอ่าผู้ผู้ช่วยผมเป็นโอตะฮะอยู่ดีก็มาคนแรกเลยครับน้องสตางค์
ขอบคุณผู้ช่วยค่ะ
ขอบคุณผู้ช่วยฮะ
อวยไส้แตก Podcast สวัสดีค่ะอวยไส้แตกของเรา อี พี นี้นะคะ วันนี้เราก็มาหาพวกเขาถึงที่เลยนะคะ ก็มาเจอกับผู้กำกับมากฝีมือนะคะ ที่ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่ ก็จะออกแนวแบบเกิร์ลกรุ๊ปนิดนึง แต่เป็นหนังสยองขวัญค่ะ วันนี้ก็มีทีมน้องๆนักแสดงมาด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะพี่คุย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ
ถามพี่คุยก่อนเลย
ครับ
ในฐานะอวยไส้แตกของเรา
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นผีบูลลี่ล่ะ
ถ้าเป็นผีธรรมดามันก็ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเป็นผีที่คนที่มันชอบบูลลี่แล้วมันชอบแกล้งคนอื่นเวลามันตายอ่ะมันน่าจะแรงกว่าปกติเลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันน่าสนใจคือตอนเป็นคนมันก็แย่อยู่แล้วตอนเป็นผีมันจะขนาดไหนอะครับ
แล้วคนที่เป็นผีบูลลี่นี่คือลุคนี่คือแบบ คือน้องเขาเป็นคนเรียบร้อยอะ ใช่ไหมเขาเป็นคนเรียบร้อยอะตอนประกวด
เออ
The Face อะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไม่คุย ทุกอย่างมันคือเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าพออยู่ในกองนี้เหมือนเหมือนพี่คุยเขาพยายามปรับเปลี่ยนลุคเราให้ดูแบบเออเป็นคนพูดมากเป็นคนที่แกล้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ทุกอย่างนิสัยที่เห็นตอนนั้นคือไม่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะหมายถึงว่าตอนที่คิดว่าเรียบร้อยนะ
ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเราปะทะใครเยอะสุด
อาอายค่ะใช
อาอายใช่ไหมวันนี้อายไม่ได้มาเนาะเสียดายมากจะได้เมากันสนั่นจริงๆทุกคน
่ ใช่เอาจริงก็คือปะทะทุกคนค่ะเพราะว่าเราชอบแกล้งทุกคนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่อาอายเขาเป็นเด็กใหม่เข้ามา เราก็จะแบบว่าหยุ่มเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่รู้ฤทธิ์เราซะแล้ว
แล้วอย่างพี่คุยดีวิธีการเลือกการแสดงยังไงคะได้จุดเริ่มต้นของการ casting อ่ะอันเนี้ย
ก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้
มาจากไหน
character เขาจริงๆในในหนังนะครับเราก็เลยเลือกคนที่เป็นตัวของเขาเองแล้วก็ขับ character เขามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รู้จักลิลลี่ในจอยังไงมันก็อย่างนั้นแหละครับที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือจะเป็นเป็นตัว character อย่างนั้นเลยครับผมจริงๆแล้วเราอยากจะได้ type ที่ดูแตกต่างกันถ้าเราได้ดูก็จะมีอ่าเนี่ยหน้าแบบนี้อย่าง
หน้าแบบนี้ แบบนี้
หน้าตาน่ารักครับหน้าตาดูพิมพ์นิยมครับดูแบบหัวหัวกระไดบ้านไม่แห้ง
แล้ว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 อย่างนี้คือวิธีการกระบวนการการทำงานเอาอย่างนี้ละกัน
ครับ
เหนื่อยใจไหมคะหรือว่าสนุกหรือว่ายังไงกับการคุม girl group เนี่ยจับ
หรือว่าเหนื่อยกายอะ
หรือว่าเหนื่อยกาย
<laughs> ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกน้องที่มีประสบการณ์อยู่แล้วคือแต่ละคนมีความตั้งใจแล้วก็มีเรามีเวิร์กช็อปกันแม้กระทั่งการแสดงและเรื่องของกีฬานะครับการแสดงเนี่ยผมให้เต็มร้อยกีฬาเนี่ยผมให้
ค่ะ ค่ะ
เต็มล้าน
เต็มล้านคือน้องๆพร้อมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาเขาทำงานเป็นกลุ่มที่ดีอะครับ
แล้วอย่าง คนเนี้ยเฟิร์สอ่ะใช่ไหมเฟิร์สค่ะสวัสดีค่ะโดนแกล้งเยอะสุดหรือเปล่าเห็นใน
ค่ะ
teaser ใช่ไหม
เช็ดเช็ดรองเท้าใช่ไหมคะจริง
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วเขาก็เฉลี่ยการแกล้งเหมือนเขามีตารางประจำวันวัน
แต่เราอ๋อเหมือนสมัยเรียนสมัยเรียนจะมี
วันจันทร์เอาละ เช็คอินคนนี้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็ตามเก็บไปเรื่อยแต่ว่าดัน
อ่าอ่าอ่า
teaser ตัดมาจังหวะนั้นพอดีค่ะคือ
อืม
คือฉาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวหงแบบคิดว่าเนี่ยเขาปาไก่มาใส่
อืม
มามาใส่คนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เขาเปิดขึ้นมาเราก็คงนั่งริมใจเราคงแบบเอ้ยนั่งริมน่าจะออกง่ายเลย
อ่า อืม
ออกตัวรับก่อนดีกว่าว่าเอ้ยก็ถอดรองเท้ามาเดี๋ยวเช็ดให้นะอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าอ่าแล้วอย่างใครกันที่รู้สึกว่าจะ แบบว่าไงอะสู้อะสู้แบบสู้ที่สุดหรือว่าเป็นอาอาย
จะเป็น อาร์ไอ ค่ะ
อาอายใช่ไหมอาอายคือสู้เลยเป็นเป็นหัวหน้าแก๊งรับจบทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ทีนี้อยากถามพี่คุยบ้างค่ะ
ครับ
สารตั้งต้นในการที่จะมาการทำโปรเจกต์เนี่ยแล้วมีต่อไปอีกยาวๆเนี่ยคือเริ่มจากไหน
ก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากธี่หยดนะครับธี่หยดทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นมานิดนึงนะครับจากที่ไม่มีมาก่อนนะครับก็เลยได้มาคุยกับทางพระนครฟิล์มเฮียจุ้ยครับเราเขาก็มีไอเดียหนังต่างๆประมาณน่าจะโอ้โหสิบกว่าเรื่อง
อืม อืม
นะครับแล้วก็มันมีไอเดียอยู่อันหนึ่งที่เขารู้สึกว่า อันเนี้ยพอพัฒนาต่อได้ไหมครับมีก็เป็นแค่ภาพภาพหนึ่งว่ามีนักเรียนใส่ชุดวอลเลย์บอลแขวนคอตายใต้แป้นบาส
อืม อื
ซับซ้อนหน่อยนะครับวอลเลย์บอลผูกคอตายใต้แป้นบาส
ม อืม
<laughs> ผมก็ซับซ้อนนะครับผมก็งงๆเอ๊ะมันยังไงวะ สุดท้ายเราก็ไปนั่งคิดแต่เรื่องนี้คือข้อดีคิดได้ไวมากภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับแป๊บเดียวเรารู้สึกเฮ้ยเราเห็นมุมละเห็นมุมที่ที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วก็มันเป็นหนังอีกช่องหนึ่งอ่ามันเขาเรียกว่าอีกสไตล์หนึ่งต่างจากธี่หยดอันนี้เป็นกลุ่มวัยรุ่น target มากขึ้นมันเหมือนมันเหมือนเราดูหนังสยองขวัญวัยรุ่นอ่าเก้าสิบ
อืม
แปดสิบอะไรเงี้ย
อืม
เอออันนี้น่าพัฒนาแล้วรู้สึกว่าท้าทายเพราะว่าไม่ไหวเข้าป่าเข้าดงละคือเปลี่ยนเป็นแนวดีกว่าเดี๋ยวจะคิดว่าเราเราทำได้แค่ช่องเดียวทางเดียวรู้สึกเออวัยรุ่นแล้วก็พอลุ้นแหละจนได้ไอเดียเรื่องนี้ก็เลยมาคุยว่าเออเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวนี้
อืม
แล้ว อ่ามันน่าจะสนุกผมว่ามันน่าจะให้ความรู้สึกก็คือผลงานก่อนหน้านี้ของผมก็คือทองสุกสิบสามในเรื่องของการบูลลี่ แต่นั่นคือคนที่โดนบูลลี่ตายแล้วเป็นผีแล้วมาแก้แค้นแต่เรามองมุมกลับเออถ้าคนที่บูลลี่แล้วตายเป็นผีมันจะโหดขนาดไหน
อืม อืม
เรารู้สึกเออเอออันเนี้ยสนุกแล้วจริงๆมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนสามศูนย์สามครับมันเกี่ยวกับเรื่องของในในรั้วของโรงเรียนนะครับจริงๆแล้วทุกคนจะคิดว่าเอ้ยนี่มันโรงเรียนหญิงล้วนหรือเปล่าจริงไม่ใช่ครับโรงเรียนสหครับแต่เผอิญนักแสดงเราผู้หญิงเยอะกว่าฮะเลยเลยตัวอย่างดูเหมือนหญิงล้วนฮะจริงไม่ใช่ครับเรารู้สึกว่าพลังหญิงมันมันมันมีการต่อสู้มีความกดดันและมีเรื่องของอ่า มันเหมือนมัน ในเรื่องเหมือนตัวเดอะแก๊งพวกนี้เหมือน โดนทิ้งระเบิดเวลาแล้วมันรอระเบิดนะฮะว่ามันจะยังไงครับ
อ่ะแล้วทีนี้คืออยากให้พี่คุยพูดถึงตัวนักแสดงทีละคนเลยไล่เลยอย่างอย่างลิลลี่อย่างเงี้ยค่ะตอน
ได้เลยครับ
cast นี่คือเห็นอะไรในตัวเขา
คือจริงๆแล้วลิลลี่ตัวบุษบาเนี่ย cast ยากมากนะครับแล้วก็ เฟ้นหานักแสดงหลายคนแล้วเราอยากจะได้คนที่รู้สึกว่า หนึ่งเขามีความโดดเด่นแล้วเขาต้องมีการท้าทายในเรื่องของการแสดงเยอะมากคือคุณต้องมี part เป็นคนและ part เป็นผีแล้วเผอิญว่าลิลลี่เป็นเด็กเส้นฮะรู้จักกับผู้ช่วย นะครับเวลาผมบอก casting มาก็มีอยู่แค่นี้ก็ส่งแต่ลิลลี่มาบอกอ่ะได้ก็ได้ แล้วน้องก็ตอนมา cast น้องก็โม้ไว้เยอะครับน้องทำได้ทุกอย่างขึ้นสลิงได้น้องไม่กลัวที่แคบเล่นวอลเลย์เป็นทำทุกอย่าง
อันนี้คือแหกไส้ฉีกแล้วจ้ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือแหกไส้ฉีกกันแหละ
อันนี้พวงในมาปะคะ ไม่แต่หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คือคือน้องบอกไว้ดีทุกอย่างบอกว่าโหทุกอย่างเต็มร้อยฮะซึ่งมาตอนเริ่มถ่ายทำจริงคือน้องกลัวที่สูงกลัวที่แคบเล่นวอลเลย์ไม่เป็นคือทุกอย่างเลยครับแต่โชคดีที่น้องเอ่อพยายามที่แบบ support เอาอาหารการกินมาให้ก็เลยรอดตัวไปครับ
เห็นไหมรู้เลยว่าการทำงานเป็นยังไง เพราะว่าบูลลี่เก่งมากบูลลี่ฉ่ำนะ
เอ้า
กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เริ่มจากสังคมใกล้ตัวนะคะกับ
น้องเลยอินไงน้องเลยอินไง
เริ่มจากผู้กำกับ
เขามี trick ของเขาเนี่ยนั่งนั่งฟังอยู่พยายามสังเกตพฤติกรรมอยู่ว่า เขามีความบูลลี่เด็กๆแล้วมันก็จะทำให้แบบเราอินกับ
เออทวิตอ่ะ
การแสดง
บทบทตัวบูลลี่มันเจ็บนะคะพี่คุย
บทอ่า มีมีใครเคยโดนบูลลี่แล้วแบบโดนพี่คุยแรงๆไหมแบบโดนดุแรงๆมีปะ
หนูเลยค่ะ
แล้วแบบร้องไห้อ่าเล่าเล่าเล่า
อ๋อ เอาไหมเอาแบบเตรียมไหมหนึ่งสองสาม
โอ๊ย นี่คุยเล่นนะ
อ่าไหนลองเล่า
ก็เป็นการ พี่คุยเขาชอบแกล้ง แกล้งเยอะใช่ค่ะแล้วแบบว่าบางทีก็ชอบแบบ มาหลอกให้กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาชวนคุยที่ทำสมาธิอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ละเล่นละเล่น
อ่า
ค่ะก็เอ่อส่วนมากกองนี้จะมีเซอร์ไพรส์เยอะค่ะแบบ
อืม
อ่าอย่างเช่นก็หนูกลัวที่สูงเขาก็โอเคมีการขึ้นสลิงนู่นนี่นั่นเราก็เตรียมใจมาแล้วโอเคมีการขึ้นสลิงแต่เขาจะไม่บอกว่าความสูงประมาณไหนแล้วก็แบบโอ้โหขึ้นไปแล้วคือร้องไห้เลยคือลืมตามาแล้วคนตัวจิ๋วอยู่แค่เนี้ยแล้วแบบโอ้แบบเป็นช็อกมากเลยค่ะ แต่คิดว่าพี่คุยน่าจะมีความสุขค่ะเห็นเด็กร้องไห้อะค่ะ
คือน้องน้องค่อนข้างที่จะสู้สู้มากครับเพราะว่าเป็นซีนที่ร้องไห้คือหมดสภาพลิลลี่ที่เรารู้จักคือหมดสภาพแบบหมดอะ
ค่ะ
เละเทะเลยอะตอนนั้นร้องร้องร้องเสร็จปุ๊บบอกอ้าวไม่เป็นไรงั้นโอเคพอละเดี๋ยวเราก็อาจจะใช้ ซี จี ช่วยอะไรเงี้ยน้องกลัว เหมือนน้องก็ไปขิงชาวบ้านไปเยอะอะก็เลยบอกน้องร้องไห้ร้องร้องหนูขออีก take ขณะร้องนะเขาบอกขออีก
ค่ะ
take เฮ้ยจริงเหรอร้องไห้เออขออีก take แล้วน้องก็ทำจริงๆคือแบบเฮ้ยโหใจสู้มากครับใจสู้ก็รู้ว่าคุยไปเยอะ
พอดีคุยกับคนในกองไว้เยอะค่ะว่าทำได้ทุกอย่างมันก็ต้องทำได้สักอย่างแหละ
ซึ่งมันสูงมากครับผมเชื่อว่าขนาดเป็นผู้ชายก็จะไม่ไหวฮะไม่รอดฮะคือน้องกลัวที่สูงคือแค่แพลตฟอร์มสองเมตรน้องก็ไม่ไหวแล้วอ่ะอันนี้แบบตึกร่วมสามชั้นแต่แต่ในเรื่องการ safety เรามีการ safety เยอะดีดีอยู่ครับถ้าหล่นมาก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
แต่อย่าหล่นเลย
แล้ว
แต่อย่าหล่นดีกว่าครับ
แล้วอย่างคนนี้นะคะเด็กสุดปะเนี่ยใช่ไหมเด็กสุดไหม
อ่ะไอ้เด็กกว่าสามเดือนค่ะ
อ๋อสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนโอเค
สามเดือน
อ่ะ
สามเดือนก็ยังมาขิงกัน
แล้วอย่างคนนี้นะคะ casting เป็นยังไง
อ่าน้อง ยู แอล ผมเจอใน ไอ จี ครับตอนตอนที่เห็นแล้วคือตอนนั้นนะผมไปกดติดตามอ่า
อ่า
ไอ จี สามเสียน
ค่ะ
ผมไปติดตามแล้วผมเออเออเรานึกถึงละครจากจักรวงวงที่ที่เราเคยดูแล้วน้องเขาก็เด้งมาเฮ้ยผู้หญิงคนนี้คือใครเอ๊ะทำไมทำไมดูดูแปลกดูอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นอีกไทป์หนึ่งเลยอะครับเป็นเป็นเป็นอีกไทป์ที่แตกต่างจาก
อืม
แก๊งนี้เลยรู้สึก
ค่ะ
เอ่อคนที่มาจากละครจากจักรวงผมรู้สึกว่าเก่งแสดงเก่ง
อืม
อึดถึกทน
เพราะว่าต้องอยู่ในในป่าในดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้อนแล้วก็อะไร
หนูต้องบอกก่อนว่าหนูอ่าอยู่ในอยู่ในกองถ่ายใช่ไหมคะอยู่ในหน้ากล้องมาตั้งแต่เด็กเนาะก็คือเล่นละครจากจากวงวงบ้างหลังข่าวบ้างหนังสั้นบ้างตั้งแต่เด็กค่ะแต่ทีนี้มันอยู่ในจุดหนึ่งที่แบบว่าเอออาจจะไม่ใช่ทางของเราไหมนะอะไรอย่างงี้ก็เลยตัดสินใจจบทุกอย่างแล้วไปมุ่งที่การเรียนดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็คือไม่รับงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมาโฟกัสกับตัวเองโฟกัสกับอนาคตในอีกทางหนึ่งดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็จบเส้นทางนั้นไปแต่ว่ายังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์จากการตัดสินใจวันนั้นก็มีทีมงานพี่คุยทักมาใช่ไหมคะก็เขาก็แบบว่ามี
อืม อืม
casting อันนี้นะบทอันนี้นู่นนี่นั่นที่ไหนที่ไหนเวลากี่โมงหนูก็หนูเห็นข้อความแล้วแหละแล้วหนูก็มองหนูก็
อืม
ไม่เอาเชิดยังหยิ่งอยู่ยังหยิ่งอยู่เก๊กอยู่อยู่อย่างนั้นประมาณสองสามวันอ่ะก็เลยแบบรับค่ะอะไรอย่างงี้ก็คิดว่า
อืม อืม
โอกาสมันมาแล้วก็ ก็เอาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอจะเลิกก็ไม่ให้เลิกเนี่ยพี่คุยนะ
อืม
<laughs> นั่นแหละค่ะก็เลยมา casting แต่เป็นการ casting ที่อ่าเราคิดว่าเราจะได้แค่ประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ
อืม
คิดว่าเออมันมันเป็นโอกาสที่ใหญ่เกินไปสำหรับเราที่ยังเป็นนักแสดงตัวเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออไม่ได้หรอกมา cast ให้ไม่คาใจเฉยๆสุดท้ายเอาได้ก็เลย
อื ม
ตอนได้ก็ยังลังเลอยู่ว่าเอาดีไหม
อื
อ่า
แต่ก็เอาใช่
ม
เพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่คุยก็อยากไปเจอเขาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
แล้วอย่างตัวละครของเพิร์ธอะค่ะทำไมถึงมองว่าเป็นน้องเพิร์ธที่ต้องมาเล่นร้องไห้เก่งใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เลยครับ
น้ำตาไหลง่ายมากแหมะแหมะแหมะนี่คือออกมาแล้วนะ
ไม่ไม่เลยครับเพราะว่าตอนที่ผมลอง search คลิปเขาผมเจอโอ้โหฉากเข้าพระเข้านางแล้วมันตกใจเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอมันมันขึ้นอันแรกจริงๆ <laughs> คือตัวละครตัวนี้ครับตัวผมเป็นจิ๊กจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเพราะว่ามันก็เป็น key ของเรื่องเหมือนกันเรารู้สึกเอ๊ะเราจะหาคนคนไหนที่มาเล่น
อืม
แล้ว มัน มันยากมากครับเพราะว่าเรารู้สึกอ่ะไทยนี้อีกคนต้องดูลึกลับซับซ้อนแล้วก็ต้องเป็นอดีตที่เป็นเพื่อนกับอาอายด้วย
อืม
แล้วก็ต้องมาผสานความสัมพันธ์ในกลุ่มนี้ครับเราเอ๊ะเราเอาใครดีจน
ค่ะ
ได้ตัวน้องเพิร์ธมาครับรู้สึกเฮ้ย ให้น้องมา cast ได้ไหมเราอยากให้น้องมา cast อยากให้น้องมาแสดงแต่น้องจริงๆมันก็ขึ้นชื่อลือชาว่านักแสดงจากช่องวันเนี่ยยากมากยากที่ถึงเด็กอยากแสดงแต่ช่องก็ไม่ปล่อย
อืม อ่ะ
อันนี้คือเป็น ขึ้นชื่อเลยครับคือเขาก็บอกว่าให้เราปลงเถอะอย่าเลยแต่น้องก็มา
อืม
cast
อืม
นะครับมา cast เสร็จปุ๊บ ก็คุยกันคุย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  cast หลายบทมากนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ cast เป็นหลายตัวมาก
ประมาณ
cast cast คือบางทีเอาให้คุ้มอะครับ
ค่ะ
cast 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 เสร็จปุ๊บจนมันได้ character นี้เราก็เลยคุยกับน้องว่าเออแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันติดปัญหาว่าเดี๋ยวถ้าน้องได้กลัวช่องก็ไม่ให้นะอะไรเงี้ยนี่เขาเดินไปนี่เลยตึกแกรมมี่กระโดดถีบประตูเลยใช่ไหมแล้วไปโอ้ยไปโวยเลย
ค่ะเต้คิดอะ
ใช่เขาไปโวยเลยครับ
อ่าไหนไหนไหนลองไหนลองบอกความรู้สึกหน่อย
คือเพิร์ทรู้สึกว่า คือเอาจริงๆใจเพิร์ทอะค่ะเพิร์ทรู้สึกว่าการที่แบบได้มีโอกาสออกมาเล่นภาพยนตร์นะมันเป็นโอกาสที่แบบดีมากๆอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่าโปรเจกต์ของพี่คุยก่อนจะมาถึงโปรเจกต์เนี้ยค่ะคือธี่หยดคือเหมือนทุกคนมันเป็นอะไรที่เขาพูดถึงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนพวกพี่ๆที่เพิร์ทรู้จักอะค่ะเขาจะพูดแต่ว่าพี่คุยเป็นคนที่หนังทำหนังสนุกนะพี่คุยทำหนังดีแล้วก็แบบใจดีทำงานด้วยง่ายเพิร์ทเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆเลยเพิร์ทอยากลองดูอยากลองเล่นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองไปพูดกับที่ช่องดูว่า
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เพิร์ทมองว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่เพิร์ทอยากลองออกไปพัฒนาตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าต่อให้เรากลับไปที่ช่องกับงานใดๆต่อไปอะค่ะมันจะได้เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆด้วยก็เลยลองคุยดูเขาก็แบบโอเคค่ะ
อืมอืม ค่ะ
approve
อ่า
เยี่ยม
เยี่ยม
ผู้ใหญ่ใจดีครับผู้ใหญ่ใจดี
เยี่ยม ได้ไหมผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
แล้วพี่วุ้ยค่ะขอให้พูดถึงน้อง
สน้องสตางค์ใช่ไหมครับ
น้องสตาร์ใช่
น้องสตางค์ก็เป็นเด็กเส้นเหมือนกันครับเพราะว่า
บูลลี่อีกละ
เพราะว่าผู้ช่วยผู้ช่วยชอบผู้ช่วยชอบ บี เอ็น เค ครับชอบไอดอลฮะอ่าผู้ผู้ช่วยผมเป็นโอตะฮะอยู่ดีก็มาคนแรกเลยฮะน้องสตางค์
ขอบคุณผู้ช่วยค่ะ
ขอบคุณผู้ช่วยฮะซึ่งซึ่งเขาเป็นโอตะเขาก็เวลาผมบอกว่าเออ character นี้คน cast มาก็จะมีแบบไอดอลทั้งหมดแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งก็มีน้องสตางค์จริงๆมี
ค่ะ
ไอดอลมากันเพียบเลยนะที่เนี่ยแล้ว น้องสตางค์มาด้วยความแบบใสๆไม่รู้อะไรเลยเรารู้สึกเอ้ย character เนี่ยมันเหมาะกับตัวละครตัวนี้มากเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มันมองโลกในแง่ดีแล้วก็ ดูดูยังไงก็น่าแกล้งอ่ะน่าแกล้งไหม
อันนี้พี่บูลลี่หนูปะ
บอกบอกน่าแกล้งน่าแกล้งนะครับเรารู้สึกว่าเออตัวละครตัวนี้มีมีความน่าสนใจแล้วน้องสตางค์เขาก็มาแคร์แล้วเขาก็มาด้วยความสดใสอะครับบอกให้โหดเขายังยิ้มเลยครับบอกเออรอดละ โมโหถีบเก้าอี้ถีบปึ้งก็ยังยิ้มมีความสุขดีมากเลยน้องสตางค์ก็จนสุดท้ายเหมือน cast เสร็จแล้วก็ น้องก็ดีนะน่าจะมีอนาคตแต่น้องก็บอกว่า หนูเล่นเป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะให้เล่นอะไรก็เล่นหนูขอเป็นต้นไม้ก็เอาเพราะเฮ้ยมันตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเออ character ที่มันเหมาะกับตัวละครชื่อออนนะครับเนี่ยเราต้องถามเขาดูครับ
ณวันที่ casting เอา casting ก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกกดดันมากค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยค่ะ ก็จริงๆ คือพี่คุยแบบเป็นตัวพ่อมากๆของวงการอยู่แล้ว ใช่หนูก็เลย
เดี๋ยวนะอันนี้บูลลี่ป่ะ
ไม่อ้าวไม่ใช่ตัวพ่อของวงการ ใช่เป็นรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆ ก็เลยพูดกับพี่คุยว่าเออถ้าเกิดให้เล่นเป็นต้นไม้คือหนูก็เล่นเพราะว่าหนูอยากเล่นหนังเรื่องนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ดีใจที่พี่คุยให้โอกาสได้อืมมีโอกาสได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้คนสุดท้ายที่ไม่ได้มาวันนี้เสียดายมาก
ค่ะ
อ่ะ พี่อาร์ไอค่ะพี่อาร์เดี๋ยวขอเป็นคุยใหม่ ขอโทษใน
ให้ผมพูดหรือว่าต้องให้ใครหันหลังพูดแล้วปอบไม่ได้
อ่ะทีนี้อยากให้อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มาวันนี้เสียดายมากๆเลยน้องอาอาย
ครับ ครับ
ยังไงคะถึงได้ได้ตัวเขามาเลย
ก็จริงๆแล้วผมเคยร่วมกับน้องมาแล้วนะครับในซีรีส์คู่เป็นสีกับเลดี้ปอบนะครับก็เคยร่วมกันแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันมันจริงๆมันคือมันมันแซ่บแล้วมันร้ายมากนะครับเราเราก็เป็นคนสู้คนเพราะว่าครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวแทนของกลุ่มวัยรุ่น ทั่วๆไปที่ครั้งหนึ่งเคยโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กแล้ววันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเรา ถ้าเราไม่สู้กับชีวิตเราเป็นอย่างนี้แน่อะไรเงี้ยก็ ก็เลยลองคุยคุยกับทีมงานดูว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถเป็น อาร์ ไอ ได้ไหมเพราะว่า อาร์ ไอ เราเราเห็นแต่ภาพแบ๊วอย่างเดียวคือตอนนั้นยังไม่มีแบบภาพอื่นเลยนะครับ แต่ด้วยการเคยร่วมงานมาผมเชื่อว่า ศักยภาพน้องแล้วเราสามารถปรับ character เขาได้ครับแล้วน้องก็มีความตั้งใจนะครับแล้ว ตอนที่มาร่วมงานกันรู้สึกเออเฮ้ยดีบวกกับก่อนหน้านั้นมีเรื่องอ่า The Stone ก็เป็นสาวซ่าเหมือนกันบอกเออน้องมาอยู่ดีปีนี้ก็มาแบบนี้สองเรื่องเลยแต่ เรื่องนี้มันก็จะแฝงความที่ คือตัวละครคนดูต้องเอาใจช่วยเพราะว่าสุดท้ายเหมือนพวกแก๊งเนี้ยเขาจะอยู่เหมือนหอพัก
อืม
นักเรียนอยู่
ค่ะ
โดยที่ผู้ปกครองก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงได้คือมันเป็นเหมือน คล้ายๆเหมือนถ้าใครดูเรื่องนี้อาจจะต้องมานึกถึงสถานการณ์จริงว่าถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในสถานการณ์แบบพวกเด็กพวกนี้หรือวันหนึ่งสถานการณ์พวกนี้อยู่กับลูกเราเราควรจะแก้ไขยังไงคือเด็กตัวเนี้ยมันรวมกลุ่มกันเลยครับที่ที่จะจะต่อกรกับคนบูลลี่
อืม
ครับ
มันก็จะมีทั้งมิตรภาพทั้งการต่อสู้การที่เราไม่ยอมด้วย
ใช่ครับในเรื่องนี้มี มิตรภาพการวางแผนการไม่วางไม่ไว้วางใจคือทุกคนเป็นผู้ต้องผู้ต้องสงสัยหมด
อ๋อ
ครับ
ยังไงก็อยากให้พี่คุยฝากให้เลย
ก็ขอฝากนะครับ Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม ด้วยนะครับ เป็นผลงานเรื่องล่าสุดของผมนะครับ แล้วก็ของน้องๆนะครับ เรา เต็มที่กับมันมาก แล้วเชื่อว่ามันเป็นความสยองขวัญที่จะสร้างมิติใหม่ เพราะจริงๆแล้วเราผ่านการ screen test มาหลายๆหลายๆ หลายๆกลุ่มเลยนะครับ มีทั้งกลุ่มรุ่นเล็กรุ่นใหญ่จนเราไปทำรถรถทัวร์ที่โรงเรียน ซึ่งได้กระแสตอบรับที่เราคาดหวังไว้ ต้องถามเนี่ย the gang ที่เขาไปกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็วันนั้นจริงๆผลตอบรับดีมากๆ ใช่แล้วก็น้องๆเขาก็ดูชอบดูตื่นเต้นกัน น้องก็บอกว่ามีคนนึงที่บอกหนูว่าโอ้เรื่องนี้คงจำไม่ลืมเลยจริงๆ ใช่แล้วก็ทำให้เขาแบบมีแรงฮึดขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็เหมือนได้ไปคุยกับน้องๆ แล้วก็มีคนที่โดนบูลลี่จริงๆ แล้วเหมือนเขาได้ดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นเรื่องที่แบบสอนมากๆค่ะ ลงพื้นที่จริงค่ะลงพื้นที่จริง
ใช่
ดีมากค่ะ
คือเหมือนมันไม่ใช่แค่หนังผีหรือว่าเป็นการตีตลาดกลุ่มโรงเรียนหรือว่าวัยรุ่นนะคะแต่ว่ามันเป็นการสะท้อนสังคมรูปแบบหนึ่งด้วย คือการบูลลี่มัน มันมีมานานแล้วอะเนาะการที่เราทำหนังในรูปแบบนี้หนูก็รู้สึกว่ามันก็ เข้าไปแบบดีฟมากๆในจิตใจน้องๆบางคนที่เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับตัวหนังที่ต้องการจะสื่ออยู่เหมือนกัน
อวยไส้แตกของเรานะคะ ก็ฝากเรื่อง Attack วิญญาณเลขที่สิบสามเลยนะคะ ยังไงทางอวยของเราก็จะไปดูเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
บ้านมึงก็รวย ทำไมเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ ถ้ามึงเอาตังค์มาให้กูไม่ได้ มึงก็แดกน้ำไปแล้วกัน แดกเข้าไป
เอาไง ถ้ายังค้างคาใจอยู่ ตบปะ จะได้จบ มึงหลอกกูไปขายตัวเลยเหรอ จะเล่นแบบนี้ใช่ปะ
เราไปเหยียบขี้หมามา
งั้นก็ถอดมาสิ เดี๋ยวเราเช็ดให้
ภายในสามวัน ผีจะตามฆ่าคนที่มันแค้น
เราก็มีกันตั้งหลายคน ทำไมจะสู้มันคนเดียวไม่ได้วะ
ที่นี่แหละ รื้อทิ้งแม่งให้หมดเนี่ยแหละ